สงสัยกันไหมครับว่าทำไม gaming โน้ตบุ๊กที่ใช้ CPU Intel Gen 12 ครับ จึงมีเกมเมอร์หลายต่อหลายคนยอมควักเงิน ยอมควักกระเป๋ามาซื้อไปเล่นเกมทำงานด้านกราฟิกตัดต่อวิดีโอหรือแม้กระทั่งเล่นเกมด้วย stream เกมด้วย ทั้งที่ราคานั้นก็กระโดดสูงกว่า gen ที่แล้วอยู่เป็นหมื่นๆกันเลยทีเดียวครับ และบางตัวนั้นก็มีราคาเหยียบแสนกันเลยทีเดียวครับ มันจำเป็นจริงเหรอที่เราต้องลงทุนกันขนาดนั้น และคลิปนี้ครับผมนายสนุกเกอร์ DIY Expert จะมาเล่าให้ฟังกันง่ายๆครับว่าทำไมเราต้องใช้โน้ตบุ๊คเกมมิ่ง Intel Gen 2 และเมื่อฟังจบแล้วนะครับผมราคาแค่ไหนก็ยอมซื้อ เรื่องแรกสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือสถาปัตยกรรมการผลิตของ Intel เองนะครับจะลดกระบวนการผลิตให้มีขนาดที่เล็กลงจากเดิม 14 นาโนเมตร เป็น 10 นาโนเมตรครับทำให้ขนาดทรานซิสเตอร์เล็กลง และสามารถบรรจุและเพิ่มจำนวนทรานซิสเตอร์ไว้ในตัว CPU ที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้จำนวนของ core และ thread ของ CPU นั้นเพิ่มมากขึ้น และประสิทธิภาพก็สูงขึ้นตาม โดย CPU Intel Gen 12 บนเครื่องโน้ตบุ๊กจะมีแกนประมวลผลมากสุดถึง 14 core 20 thread ครับและเมื่อเทียบกับ Intel Gen 11 นะครับผมจะมีแกนประมวลผลเพียงแค่ 8 core 16 thread เท่านั้น และการที่ Intel Gen 2 มีจำนวน core และ thread ที่มากขึ้นและแปลกครับ เป็นเพราะว่า Intel Gen 12 ได้มีการออกแบบแกนประมวลผล 2 แบบครับ ที่เรียกว่า Hybrid Core รูปแบบแรกครับ แกนประมวลผลที่ชื่อว่า P Core ครับ แกนประมวลผลประสิทธิภาพที่เน้นการทำงานที่หนัก และแกนประมวลผลที่ 2 E Core ครับ แกนประมวลผลประหยัดพลังงาน ซึ่งจะเหมาะกับการ process หรือทำงานที่ไม่หนักมากครับ ถึงแม้ว่าแกนประมวลผลจะเยอะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อประสิทธิภาพที่ดีเท่าที่ควรครับ และ Intel Gen 12 นั้นได้มีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Thread Director ครับ ซึ่ง Thread Director จะมีหน้าที่แบ่งชุดคำสั่งหรือโปรแกรมนะครับที่หนักครับไปให้กับ P Core ครับหรือแกนประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูงในการทำงาน และตรงกันข้าม ถ้าหากเป็นชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ไม่เน้นการทำงานที่หนัก Thread Director ก็จะส่งชุดคำสั่งนั้นไปให้ E-Core ประมวลผล ก็จะทำให้การประมวลผลออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่ Intel Gen 2 จะทำได้ และ Intel Gen 12 ครับ ได้รองรับกับแรมชนิดใหม่ครับ เป็นแรมแบบ ddr5 ที่มีความเร็วของระบบบัสสูงถึง 4,800 เมกะเฮิรตซ์เมื่อเทียบกับแรมชนิดเก่าอย่าง DDR4 นั้น มีระบบบัสเพียงแค่ 3,200 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น ซึ่งค่อนข้างต่ำกว่าเยอะมากเลยครับ เมื่อเทียบกับ ddr5 ครับ เห็นไหมล่ะครับว่านี่คือข้อดีของ CPU Intel Gen 12 ที่อยู่ในบน Gaming Notebook ยุคใหม่ครับ ต้องบอกเลยว่าทั้งเด็ดและแรงจริง ซึ่งในตลาดปัจจุบันนี้ครับ ก็มีวางจำหน่ายกันเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีทั้งแบรนด์ ASUS MSI รวมไปถึง Acer มีกันหลากหลายรุ่นแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 30,000 กลางๆ จนไปถึงราคาเป็นแสนบาทกันเลยทีเดียวฮะซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ Intel Gen 11 ในรุ่นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ประสิทธิภาพนั้นก็สูงขึ้นมากอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การทำงานด้านกราฟิกตัดต่อวิดีโอ รวมไปถึงการเล่นเกมด้วย stream เกมด้วยอันนี้น่าสนใจมากครับ จะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน ดังนั้นถ้าหากคุณอยากได้ประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมจาก Intel 12 ครับ กั้นใจซื้อไปเลยครับ กับ CPU รุ่นใหม่รุ่นนี้ครับ จะไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราจะซื้อรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ อันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความเหมาะสมในการใช้งาน และถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ gaming โน้ตบุ๊กที่ใช้ขุมพลัง Intel 72 ก็สามารถแวะชมและซื้อสินค้าได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ร้าน BaNANA และ BaNANA Equip ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับ ผ่าน www.bnn.in.th และสำหรับ Knock a Door คลิปนี้ผมนายสนุกเกอร์จะต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ